สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวเมถุนค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ไอรินก็ต้องขออวยพรวันเกิดคนที่เกิดวันที่ 1 ถึง 15 กรกฎาคมด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพที่ดีหลั่งไหลเข้าไปหาคุณ ขอให้มีแต่คนรักนะคะ โอเค และไอรินนะคะ ก็ต้องขออนุญาตชาวราศีเมถุนทุก และไอรินก็ต้องขออนุญาตชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชา เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตเพื่อที่ชาวราศีเมถุนจะดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ และการพยากรณ์ในครั้งนี้นะต้องบอกว่าเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะบางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือบางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่คุณก็รับเอาไปนะคะถือว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตแต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะคะ ไปดูตัวตนคุณณช่วงเวลานี้กันค่ะคุณเป็นอย่างไรนะคะขอ2แผ่นละกัน อุ้ยการงานค่ะ <laughs> ชาวราศีเมถุนงงจะอุ๊ยทำไม การเงินค่ะ ความรักค่ะเดี๋ยวเราจะแยกกันเป็นคนโสดกับคนมีคู่นะคะไปดูคนมีคู่ก่อนนะภาพรวมความรักค่ะคุณเป็นอย่างไรนะคะคิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปค่ะคู่ของคุณค่ะเป็นอย่างไรคิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะไปดูกันเลยจ้า อ่ะเอาทีละเรื่องก่อนแล้วกันเนาะ ไอรินมองว่าช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย รู้สึกถึงความ เปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่เลยนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ เป็นการที่แม้คุณจะเตรียมตัวมานะคะแม้คุณจะแบบมีความมั่นใจในตัวเองแค่ไหนก็ตามนะ Page of Wands ค่ะ มีการเตรียมตัวมีการมั่นใจในตัวเองนะคะมีความแบบดื้อในตัวเองนิดๆนะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กับคุณค่ะ The Death นะคะ ไพ่ The Death มันเป็นการเปลี่ยนที่แบบเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมเลยนะคะไปดูรายละเอียดกันบ้างในเรื่องของงานไอรินมองว่าดีนะ Judgment มองว่าถ้าคุณเนี่ยได้มีการวางแผนอะไรดีๆไว้หรือคุณแบบปลูกเมล็ดพันธุ์ดีๆไว้นะคะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับข่าวดีนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความตั้งใจในการทำงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าข่าวดีในการเลื่อนขั้น หรือว่าลูกค้าเห็นผลงานของคุณนะคะ หรือหัวหน้างานเนี่ยเหมือนกับ ชื่นชมผลงานของคุณนะคะ คุณจะได้รับนะ ต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินค่ะ 9 ดาบนะคะ Knight of Swords เหมือนคุณมีความเครียด มีความกังวลจนนอนไม่หลับเลยนะคะ ขอดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมคุณถึงเครียดแล้วก็นอนไม่หลับนะ Six of Wands ค่ะ ไอรินมองว่าคุณอาจจะจับจ่ายใช้สอยไปกับการเฉลิมฉลองหรือเปล่า <laughs> ตำแหน่งหรือว่างานที่คุณได้รับนะ คุณใช้เงินไปกับการเฉลิมฉลองเยอะนะคะ หรืออาจจะแบบใช้เงินซื้อความสุขไปเยอะเกินไปนะ ก็เลยทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับนะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ คนโสดนะ ไอรินมองว่าเหมือนแบบค่อยๆที่จะเติบโตไปด้วยกันนะคะ ค่อยๆที่จะเรียนรู้กันนะช่วงเวลานี้นะคะ ไปดูรายละเอียดกันบ้างค่ะ ตอนนี้ คุณน่ะเหมือนแบบ ใส่ใจเขานะ ดูแลเขานะคะ The Empress ไอรินมองว่าคุณห่วงใยคนรักของคุณเหมือนแบบคนในครอบครัวมีความเป็นห่วงเป็นใยเขา เขาจะกินข้าวหรือยังเขาจะอยู่เขาจะเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เขาเป็นตอนนี้เขามีความสุขดีค่ะ Four of Wands เขามีความสุขดีนะคะ เขาแบบเหมือน พยายามที่จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขอะอาจจะเป็นในเรื่องของงานที่เขาแบบมีความสุขแบบนี้แหละเนาะ <laughs> ต่อไปความคิดของเขาค่ะ Seven of Swords คู่ของคุณนะ เหมือนเขาจะไม่ค่อย ซื่อตรงกับคุณเท่าไหร่นะ ไอรินมองว่าเขาอาจจะมีคนแอบคุยด้วยนะคะ เขาอาจจะมีลับลมคมในกับคุณอ่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ แต่อย่าไปถามนะ ว่าแบบฉันไปดูดวงมาหรือฉันไปได้ยินมาแบบนี้ แค่ให้เราระมัดระวังตัว แล้วก็เหมือนกับสวีทกับเขามากขึ้นหวานมากขึ้นเนาะ แล้วคุณอ่ะเหมือนคุณเริ่มแบบรู้ตัวแล้วคุณระแวงนะ ไอรินมองว่าคุณระแวงนะคะ The Magician แล้วระแวงแบบฉลาดอะฉลาดเลือกนะ ฉลาดคิดนะ จนคุณจับได้ ไอรินมองว่าคุณอาจจะจับได้หรือแบบมีความกังวลใจอะThe Moon ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น มองว่า อันนี้ต้องเตรียมนิดนึงนะคะ ไพ่ The Moon เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เหมือนสิ่งที่คุณจะทำต่อไปคือแบบ คุณจะเสียใจ คุณจะกังวล คุณจะเครียดอะเพราะคุณคิดเยอะอะความคิดของคุณอาจจะบางครั้งคู่ของคุณอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แค่มีความลับไม่บอกคุณอะแต่คุณคิดเยอะจนทำให้คุณเครียดกังวลใจ แล้วเขาจะเป็นยังไงคะ Ace of Cup ค่ะ 8 ถ้วยทำให้เขาเบื่อหน่ายคุณเขาอยากที่จะเดินหนีออกมาหรือเขาจะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นเขาจะมีเงื่อนไขเขาจะตั้งข้อแม้กับคุณมากขึ้นค่ะ มองว่าเป็นแบบนั้นนะ โอเคไปดูว่าแผ่นภาพพระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับคนมีคู่ชาวราศีเมถุนนะคะ Energy Movement ค่ะ และ Nature แผ่นภาพนี้นะ Energy Movement นะคะกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้า อย่ากลัวนะคะ ตอนนี้งานของคุณเริ่มเป็นที่ประจักษ์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณแบบว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครได้แผ่นไพ่นี้นะ แผ่นไพ่นี้กำลังจะบอกคุณว่าห้ามหยุด แม้การ ที่แบบความรักของคุณมันอาจจะไม่เป็นดังหวัง แล้วทำให้คุณเนี่ยมีความเศร้าเสียใจยังไงก็ตามแต่งานคุณกำลังดีค่ะกำลังจะได้รับข่าวดี ห้ามหยุดไปต่อโอเคไหมไปต่อนะจ๊ะชาวราศีเมถุนจ๋า อ่ะแล้วไปดูนะคะ แผ่นภาพนี้ Nature กำลังจะบอกคุณว่าให้คุณมีเมตตา มีเหตุผลนะคะหา balance กับตัวเองนะคะอยู่กับความจริงให้ได้นะคะเมื่ออยู่กับคนอื่นก็ต้องแบบเข้าใจคนอื่นด้วยนะคะอย่าช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองรู้สึกเดือดร้อนนะคะถ้าสมมุติว่ามั่นใจนะค่อยเคลียร์กับคนรักแต่ถ้าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งเคลียร์โอเคไหมถ้าไม่มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะแบบพอมี ความคิดนิดๆหน่อยๆแล้วแบบบอกเลิกเลยนะเพราะต้องระวังนะคะมัน ออกแผ่นไพ่ The Death ด้วยนะช่วงนี้คุณเป็น The Death นะคะคุณต้องระมัดระวังนะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นโดยฉับพลันของคุณน่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะคะคุณต้องยอมรับให้ได้นะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของชาวราศีเมถุนนะไอรินก็ต้องขอฝากชาวราศีเมถุนนะคะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะแม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะและนอกจากนี้นะคะไอรินยังมี Pick a Card Pick a Date นะคะเข้าไปดูได้ในหัวข้อ playlist นะอันนั้นดูไปได้โดยตลอดเลยนะคะคลิกคำว่า playlist คำทำนายที่สามารถดูได้โดยตลอดนะคะอันนั้นเหมือนคุณเลือกไพ่เองเลยนะคลิกเข้าไปดูกันได้นะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปเราไปดูคนโสดกันบ้างค่ะคนโสดเป็นอย่างไรคิดอะไรอยู่และจะทำอะไรต่อไปนะคะ ว้าวคนโสดจ๋า คนโสดคือดีมากเวอร์ คุณจะได้พบคนถูกใจค่ะที่เข้ามาหาคุณแบบ แล้วเขาเป็นคนถูกใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย Two of Cups อ่ะมันดีขนาดนี้เหรอการที่เรามีคู่อ่ะ <laughs> เพราะอะไรเขา support คุณค่ะ King of Pentacles เขา support คุณเขาดูแลคุณในเรื่องของ การแบบใส่ใจดูแลต่างๆเนี่ยเขาทำให้คุณรู้สึกดีมากประดุจเป็นเจ้าหญิง <laughs> ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ Nine of Pentacles คือรู้สึกดีอะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือนคุณเป็นเจ้าหญิงเลย แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เออเว้ย มันดีจังเลยกับความรักในครั้งนี้ อาจจะเจอคนเอาอกเอาใจ เจอคนแบบ เข้ามาแล้วก็จริงใจกับคุณนะคะ ก็ยินดีด้วยมากๆเลยนะสำหรับคนโสดนะคะ ไปดูกันค่ะว่าแผนภาพพระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับคนโสดชาวราศีเมถุนนะ Reflection ค่ะ และ Empowerment นะ Reflection นะคะ ท่านกำลังจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ยย้อนกลับมองตัวเองนะคะ ค้นพบตัวตนของคุณนะ คุณเนี่ย มีเซนส์ นะ คุณมีเซนส์แล้วก็คุณเก่ง ให้คุณมั่นใจเลยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าศีลไม่เสมอไม่ได้เจอกัน ถ้าคนไม่ดีจะออกไป แล้วคนดีๆจะเข้ามานะคะ จะเป็นคนที่ศีลเสมอกับเรา โอเคปะ ต่อไปค่ะ empowerment ให้คุณสร้างพลังให้กับตัวเองเนาะ มีพลังจริงใจกับตัวเอง อย่าดูถูกตัวเองนะคะ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ จะเจอเรื่องราวดีๆนะจ๊ะ โอเค และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะของชาวราศีเมถุนคนโสดนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ นอกจากนี้นะคะไอรินยังมี Pick a Card Pick a Date นะคะ สามารถเข้าไปดูใน playlist คำทำนายที่ดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ มีหลายหัวข้อให้คุณเลือกเล่นเหมือนคุณแบบเลือกไพ่เองเลยนะ และนอกจากนี้ไอรินยังมีคำทำนายนะคะของแบบคนแต่ละราศีอันนั้นน่ะคุณก็จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นนะคะ ว่าคนแต่ละคนนิสัยใจคอเป็นยังไงนะคะ โดยพื้นฐานอันนั้นก็ไม่มีหมดอายุนะ เข้าไปดูกันได้ใน playlist ที่คำทำนายดูได้ไปตลอดกาลเช่นเดียวกันนะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ